เอส ยู วี สุดสปอร์ตคูเป้ดีเซลล้วนเข้าแล้วอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้สวยเนียบมาก ๆ เลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ได้สีขาวสุดสวยด้วยค่ะ การันตีความเนียบไปดูกันเลยค่ะ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี Coupe AMG นะคะ แถมด้านในนะคะเป็นเบาะสีดำแดงเฉดใหม่ที่มีความสปอร์ตมาก ๆ ค่ะ ด้านในสวยเนียบมาก ๆ ด้านนอกก็สวยเนียบไม่แพ้กันค่ะ มาพร้อมกับตัวท็อปอย่าง AMG นะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังแบบ Diamond Grille ดาวกระจก Mercedes-Benz เป็นดาว Distronic ดาวกระจกด้วยนะคะ รวมถึงแถบตรงกลางสีดำดันให้ตัวกระจังหน้านะคะเด่นมากๆ ไฟก็จะเป็นระบบ Intelligent Light System ค่ะ ล้อ AMG ของเขานะคะ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ลวดลายจะเป็นแบบลายซี่นะคะ พร้อมกับตัวคาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz แล้วก็จานเบรกเจาะรูของ AMG ด้วยค่ะ คันนี้ขับนิ่มขับสนุกด้วยนะคะ และที่สำคัญเป็นระบบขับ สี่ ด้วยค่ะ มั่นใจตลอดการเดินทางเลยนะคะ คันนี้มี side running board บันไดด้านข้างติดมาให้แล้วค่ะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็การขึ้นลงรถสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมีแถบสีเงินบ่งบอกถึงความเป็น Keyless Go Package ค่ะ เปิดปิดตัวรถรวมถึงการสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจด้วยนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ใครที่หลงรักความเป็นสปอร์ตตอบโจทย์เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สปอยเลอร์ท้ายเป็นทรง ซี สิบสาม นะคะ สีเดียวกับตัวรถให้ความสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ด้านหลังของเขาก็ยังเป็น diffuser ปลายท่อคู่โครเมียมของตัว AMG ด้วยค่ะ การเปิดฝาท้ายเราจะสัมผัสไปที่โลโก้เพื่อกดเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เท้าเตะแบบ hand free access ก็เปิดได้ง่ายได้เลยค่ะ ด้านท้ายรถก็คือสามารถปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะคะ หรือว่านี่เลยค่ะ เราลองเตะให้ดูนะคะ ก็ปิดได้ง่ายได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามได้ที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คันแบบจุใจเลยนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ คันนี้เป็นเบาะสีดำแดงค่ะ เป็นเฉดสีใหม่ของเบาะรุ่นรถทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ สังเกตตัวเบาะเลยค่ะว่าคันนี้การันตีเลยนะคะว่าสวยเนียบมากๆ เบาะสีแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบความเป็นสปอร์ตต้องรีบมาจองเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มด้วยนะคะ เบาะของเขาค่ะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ คันนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ได้เครื่องเสียงตัวท็อปอย่าง Burmester ด้วยนะคะ เป็นเครื่องเสียงระดับ high-end เลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เปิด Sunroof ให้ดูอยู่นะคะ ว่าช่วงนี้อากาศดีค่ะ ใครเปิดรับลมชิลๆแบบนี้สบายมากเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น AMG Multifunction มี Paddle Shift ให้เปลี่ยนเกียร์แบบสนุกสนุกเลยค่ะ หน้าจอก็จะเป็นตัว Command ออนไลน์นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนคุณลูกค้าได้ค่ะ แอร์เขาก็จะแบ่งออกเป็น สอง โซน รวมถึงการปรับอุณหภูมิแยกด้วยค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะยังโชว์ในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็การตั้งค่าตัวรถต่างๆ ก็คือสามารถควบคุมผ่านตัวทั้ง controller แล้วก็ touchpad ได้เลยค่ะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ค่ะรวมถึงคันนี้มีฟังก์ชัน Head Up Display ด้วยค่ะ เป็นโชว์ในส่วนของตัวเลขไมล์ที่กระจกด้านหน้า รุ่นใหม่ตอนนี้ตัดออปชันนี้ออกไปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถที่ออปชันจัดเต็มต้องคันนี้แถมราคาประหยัดมากๆด้วยค่ะ ด้านหลังเขามีฟังก์ชันตัวม่านข้างให้ด้วยนะคะ ใครที่นั่งด้านหลังหรือว่าเดินทางไกล แดดส่องมาก็คือสามารถยกเปิดปิดเองได้เลยค่ะ เป็นแบบ manual แล้วก็ด้านหลังยังมีตัวลำโพง Burmester มาให้ฝั่งละ สอง จุดนะคะ รวมถึงช่องแอร์ด้านหลังที่แยกมาให้อีก สอง จุดเช่นกันค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำแดงเช่นเดียวกับทางด้านหน้าเลยนะคะ สปอร์ตมากเลยทีเดียวค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ GLC สองห้าศูนย์ ดี Coupe AMG คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนกับอีก เก้าหมื่น บาทเท่านั้น ได้รถเครื่องยนต์ดีเซลล้วนแบบนี้แถมออปชั่นด้านในกับความสวยจัดเต็มต้องรีบแล้วค่ะ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตคูเป้แถมได้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนราคาน่ารักแบบนี้ต้องรีบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ